New Say Hello 4 เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .4 มาเรียนกันต่อหน้า 22 นะครับในหนังสือ Smile 2 ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .2 ทั่วประเทศนะครับ ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ คุณครูจะเขียนหน้าปกไว้ว่า student นะครับ ก็คือ student book นั่นเอง ก็คือ listen and sing นะครับ ให้ฟังเพลงอีกเช่นเคยนะครับนะจะจบบท ดังนั้นนักเรียนลองฟังเพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูมาแปลเนื้อเพลงให้ฟังนะครับ หลังจากที่ฟังเพลงจบ
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 4. Listen and sing.
I love my family.
Sister and brother, sister and brother, sister, brother, and me. I love my family, I love my family, and they love me too. Mother and father, mother and father, mother, father, and me. I love my family, I love my family, and they love me too. Grandma, grandpa, grandma, and grandpa, grandma, grandpa, and me. I love my family, I love my family, and they love me too.
โอเคครับผมชื่อเพลงว่า I love my family นะครับ I แปลว่าฉันนะครับ love ตัวนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเวลาอ่านเร็วๆก็อ่านเป็น love นะครับนะ I love แปลว่าฉันรักหรือฉันชอบ family นะครับ แปลว่าครอบครัว my แปลว่าของฉัน ฉันรักครอบครัวของฉัน sister and brother นะครับ พี่ชายและน้องชาย หรือว่าพี่สาวและน้องสาวนะครับ and brother นะครับ พี่ชายหรือน้องชาย I love my family ฉันรักครอบครัวของฉัน sister and brother นะครับ I love my family sister and brother and me นะครับนะ sister พี่สาวน้องสาว brother พี่ชายน้องชาย and me และตัวฉันนะครับ And they ในนี่พวกเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลายก็คือพี่สาวน้องสาวนะครับนะ love me นะครับ รักฉันครับ love แปลว่ารักนะครับ me แปลว่าตัวฉัน too นะครับ แปลว่าด้วยเหมือนกัน นะครับ ฉันรักพี่สาวน้องสาว และพี่สาวน้องสาวก็รักฉันด้วยเหมือนกัน แปลว่าประมาณนั้นนะครับ I love my family ฉันรักครอบครัวของฉันนะครับ Grandma คุณปู่ไม่ใช่คุณปู่ครับ คุณย่ากับคุณยายนะครับนะ Grandpa คุณตากับคุณปู่ Grandma คุณย่าคุณยาย Grandpa คุณปู่คุณตาคุณตาคุณปู่นะครับ And they love me และทั้งคุณปู่คุณตานะครับนะก็รักฉันด้วยเหมือนกันนะครับ Mother and father นะครับ คุณแม่คุณพ่อนะครับ I love my family ฉันรักครอบครัวของฉันนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ฉันรักครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่นะครับ and me และก็ตัวฉัน and they love me นะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็รักตัวฉันด้วยเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับหนาคำแปลของเนื้อเพลง และแล้วก็มาเขียนคำแปลให้ตรงนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าฉันรักครอบครัวของฉันนะครับ นี่คือเนื้อเพลงที่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เรียนกับคุณครูอภินันท์เหมือนที่อักษรวิ่งนะครับหนาแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคและผูกด้วยหลักไวยากรณ์ เป็นว่าจบหน้า 22 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.